สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราจะมาตรวจสอบคุณในสายตาของคนที่เขารู้จักกับคุณนะคะ คุณเป็นคนอย่างไร คุณใช้ชีวิตอย่างไร ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์ มาดูลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณหน่อย ซักเซเตเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ลิบาราศีตุลธาตุลม วีโกราศีกันธาตุดิน พลูโตธาตุลมมิถุนกุมนะคะ วรัทธนามีนกรกฎพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 9 7 6 20 5 22 23 และ 24 นะคะ หรือว่าท่านใดที่ผ่านมาเจอสามารถเข้ามาตรวจสอบพลังงานของคุณได้นะคะ ขอดูตัวตนหน่อยพลังงานของคุณ ตัวตนของคุณนะคะ คลิปดอมเป็นคลิปพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะ อาจจะมีบางข้อตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลย พลังงานของคุณนะคะ10ถ้วย เป็นในเรื่องของการที่ตัวของคุณอาจจะมีครอบครัว หรือว่าแต่งงานแล้วนะอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะเป็นคนที่มีความรักมีความอบอุ่นนะคะและตัวของคุณเป็นคนที่ได้รับชัยชนะอุปสรรคนะจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวสถานการณ์อย่างไร คุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาเหล่านั้นมาได้ หรือว่าตัวของคุณน่าที่จะเลือกที่จะหันหลังให้กับสถานการณ์ความวุ่นวายในสังคมนะสังคมที่ทำงานนะสังคมนะที่แบบทำให้ตัวของคุณรู้สึกกดดัน ตัวของคุณก็ยังมีในเรื่องของความคิดความเครียด ความวิตกกังวลใจ มีปัญหาบางอย่างนะคะเรื่องราวบางอย่างที่ยังไม่ได้แก้ไขอยู่นะคะก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยก็ยังมีความกลัว มีความวิตกกังวลใจยังคิดมากคิดเยอะอยู่ แต่นะคะคุณก็สามารถเป็นเดอะสตาร์สามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกความเครียดนะคะปกปิดสถานการณ์ปกปิดความทุกข์ความเศร้านะความวิตกกังวลใจไม่แสดงออกไปให้ผู้คนได้เห็น นะช่วงเวลาที่ตัวของคุณเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าที่เจอปัญหาความทุกข์ความเครียดคุณก็น่าที่จะไม่ได้เป็นคนที่ไปขอความช่วยเหลือจากใคร นะแต่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ มักที่จะได้รับนะการขอร้อง นะการขอความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างหรือว่าตัวของคุณเนี่ยไปรับรู้รับฟังนะปัญหาของผู้อื่นนะแล้วคุณก็สามารถที่จะช่วยแก้ไขคลี่คลายปัญหาให้กับผู้อื่นได้นะคะจริงๆแล้วคุณนะคะอยากจะ เหมือนกับว่ามีใครสักคนหนึ่งนะที่สามารถที่จะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับคุณได้แต่คุณเหมือนกับไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครเลยนะคะจึงทำให้ตัวของคุณเหมือนกับเวลาที่มีปัญหาเนี่ยคุณก็ นะเก็บปัญหาเก็บเรื่องราวเก็บความเครียดนะไว้ที่ตัวเอง นะเพราะว่าความหวาดระแวงว่าถ้าแบบเราไปเล่าปัญหาบางสิ่งบางอย่างความทุกข์บางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่นฟัง ถ้าแบบเขาโกรธเกลียดเราหรือว่าไม่ชอบเราขึ้นมาเขาอาจจะนะนำเรื่องราวของเราไปพูดไปเล่าให้คนอื่นฟังก็ได้ลักษณะของคุณจึงเป็นลักษณะของคนที่เหมือนกับมักที่จะแสดงออก ให้ผู้คนได้เห็นว่าตัวของคุณมีความสุขนะกับสิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณทำ นะคะแม้คุณจะเครียดหรือว่าเจออุปสรรคเจอปัญหาเรื่องราวมากมาย คุณก็เป็นคนที่พยายามที่จะแสดงออกให้ผู้คนได้เห็นว่าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้หรือนะคะบางเรื่อง นะไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับแสดงออกว่าเราชนะแต่นะเราเดินหนีไปเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจคำพูดหรือว่าการกระทำของผู้คนเหล่านั้นก็ได้นะจึงทำให้ตัวของคุณเนี่ยเวลาที่เหมือนเก็บเรื่องราวปัญหาความเครียดไว้ที่ตัวเองนะก็อาจจะเป็นคนที่ดูแบบเหมือนนิ่งๆเฉยๆ นะคะแต่จริงๆแล้วคุณ นำความเครียดปัญหาบางอย่างเนี่ยมาโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองเอาเวลาตรงนั้นมาสนใจในเรื่องของการทำมาหากินในการสร้างรายได้มากกว่านะคะเอาเวลาของตัวเองไปสนใจชีวิตของคนอื่นนี่คือพลังงานของคุณนะคุณเป็นคนเก่ง นะคุณเป็นคนที่แสดงออกถึงความสุขแสดงออกถึงความรู้สามารถความสามารถความเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะคุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะสร้างรายได้มีอาชีพที่มั่นคงนานดูร่ำรวยแล้วก็ยังเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือนะชอบทำบุญหรือว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นรับรู้รับฟังปัญหาของผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผนในเรื่องของการเงิน การทำมาหากินนะคะนี่คือ พลังงานของคุณ ตัวตนของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนที่เขารู้จักกับคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นอย่างไร ในสายตาของเขานะคะ มาดูกลุ่มที่1นะคะ กลุ่มที่1จะเป็นกลุ่มสังคมเพื่อนที่ทำงาน หรือว่าคนที่เขารู้จักกับคุณ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคน นะ ไม่ระบุอาชีพ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่าน มีหลายอาชีพนะคะ กลุ่มคนที่1นะคะ เขามองว่าคุณ เป็นอย่างไรในสายตาของเขา 6 เหรียญ 3 ถ้วย เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือชอบทำบุญนะ มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนต่อสังคมนะคะ แต่ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดที่จะช่วยเหลือนะ คนที่เหมือนกับเรียกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนั้น นะมีความน่าสงสารมากนะ คุณก็จะช่วยเหลือ หรือว่าถ้าคนคนนั้น เป็นคนที่เหมือนกับก็ดีเนี่ยนะคะ มีชีวิตที่ดีนะ ไม่ควรที่จะช่วยเหลือคุณก็ไม่ช่วยนะคะ คุณเหมือนกับ ก่อนที่จะช่วยเหลือใคร คุณจะตรวจสอบพินิจพิจารณาว่าสมควรที่จะช่วยเหลือเขาหรือเปล่านะคะ และตัวของคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณได้รับการชื่นชม นะจากเพื่อนจากสังคมนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าผ่านความทุกข์ นะคะ 10 ดาบเนี่ยนะ เจอเรื่องราว เจออุปสรรค เจอปัญหาต่างๆมามากมาย แล้วก็สามารถที่จะ นำนะคะประสบการณ์เหล่านี้มาให้คำแนะนำ มาช่วยเหลือผู้อื่นได้ และนะตัวของคุณนะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการลงทุนนะคะ การต่อยอดเงิน การวางแผนการเงินนะคะ หาเงินเก่ง นะ เป็นคนที่แบบเรียกว่าแต่งตัวดูดีมีเสน่ห์นะคะ ผู้คนยกย่อง แต่ตัวของคุณเนี่ยนะ น่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับณตอนนี้เวลานี้หากคุณเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวคุณน่าที่จะเลือกใช้ชีวิต ที่นะเป็นโสด เป็นหนุ่มโสด เป็นสาวโสด เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจ็บปวดมาจากความรักนะ เมื่อครั้งในอดีตคุณจึงเกิดความ ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใคร จึงเลือกที่จะรักตัวเอง เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกที่จะอยู่กับงานอยู่กับเงิน แต่ตอนนี้เวลานี้ผู้คนในสังคมเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยนะ น่าที่จะ เลือกที่จะนะทำธุรกิจการงานส่วนตัวนะ ไม่สุงสิงไม่ยุ่งกับใคร หรือว่าเหมือนกับพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะ นี่คือสายตาของเพื่อนแล้วก็สังคมที่เขารู้จักกับคุณ และสายตาของนะคะ คนที่สนิทกับคุณนะ คนที่คุ้นเคยกับคุณ หรือว่าคนที่คุณกับเขานะคะ รู้จักกันมากๆ เพื่อนสนิท หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นครอบครัว หรือว่าเป็นแฟน คนที่เคยรักกันสนิทกันผูกพันกัน สายตาของเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะเหมือนกับเลือกที่จะ โฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ การสร้างความสำเร็จ แล้วก็เลือกที่จะวางแผนอนาคต ให้กับตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะ ไม่สุงสิงนะกับใคร หรือแม้กระทั่งการที่จะเปิดใจรักใครชอบใครนะ คุณอาจจะเคยเจอความทุกข์เกี่ยวกับความรัก ความวุ่นวาย หรือว่าความรักที่มันเคยผูกพันนะ เป็นครอบเป็นครัวมาแล้ว เมื่อครั้งในอดีตเนี่ย คุณเคยคาดหวังในความสัมพันธ์นั้นมากๆ เคยคิดอยากจะสร้างครอบครัวที่มั่นคงนะ เคยคิดที่อยากจะมีแฟน มีคนรัก มีความสัมพันธ์ที่ดี แต่นะคะ เมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เขาเหมือนกับว่า อาจจะไปเลือกความสัมพันธ์อื่น หรือว่าไปเจอคนที่ไม่ชอบ เจอคนที่นะคะ เอารัดเอาเปรียบคุณ เจอคนที่หาผลประโยชน์จากความรักเนี่ยนะ คุณก็เลย เรียกว่าน่าที่จะไม่ไว้ใจนะ หรือว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามารักมาชอบ หรือแม้กระทั่งเพื่อนหรือว่าสังคม คุณก็ไม่กล้าที่จะไปสนิทกับใคร เพราะว่าคุณคิดว่านะผู้คนเหล่านั้นคงจะหวังเพียงแค่ผลประโยชน์จากคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือชอบทำบุญ ชอบแบ่งปัน มีน้ำจิตน้ำใจนะ แม้คุณอาจจะรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับ รู้นะว่าคนคนนั้นมีนิสัยแบบไหนอย่างไร แต่คุณก็พลาดนะคะ กับการที่แบบไว้เนื้อเชื่อใจกับการที่ให้ความช่วยเหลือไปแล้วเกิดนะ ถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ก็เลยไม่กล้าเปิดใจนะคะ และคุณในสายตา ของหัวหน้างาน ถ้าคุณมีหัวหน้างานนะคะ เขามองว่าตัวของเขาเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ แต่คุณสามารถที่จะเลือกนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณ นะคะ ในเรื่องของการที่แบบคุณเจอวิบากกรรม เจอชะตากรรมชีวิต เจอปัญหา คุณสามารถเรียนรู้ นะคะ แล้วก็เข้าใจ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ หัวหน้า หรือว่านะ แม้กระทั่งในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะ คนที่คุณเคารพรักเนี่ย เขาน่าที่จะมองเห็นถึงความรู้ความสามารถ ความโดดเด่นในตัวของคุณ ศักยภาพในตัวของคุณ เขารับรู้ว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมีนะความเก่งหรือว่าสามารถที่จะตัดสินใจ เลือกสิ่งดีๆเลือกคบ เลือกนะคะที่จะมีเพื่อนมีสังคมหรือว่าเลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวของคุณได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเขาเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากเข้ามายุ่งนะในการตัดสินใจของคุณหรือว่า ถ้าหากคุณไม่ต้องการที่จะให้เขาช่วยเหลือนะหรือว่ารับรู้รับฟังปัญหาของคุณนะคะหัวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ แอบมองคุณอยู่นะคะ ข้างหลัง หรือว่าส่งกำลังใจให้คุณเพียงอย่างเดียวนะไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้เพราะคิดว่าคุณน่าที่จะสามารถแก้ไข นะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะแล้วก็เชื่อว่าคุณ ทำได้ดี เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแน่นอน และนะคะ ป้าข้างบ้านหรือว่าคนที่เขารู้จักกับคุณแบบไม่สนิทเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่อาจจะเคยมีความรักความสัมพันธ์ นะคะ ที่มี คนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณก็อาจจะมีคนมารักมาชอบคุณ นะคะแต่คุณเลือกที่จะไม่สนใจความสัมพันธ์นั้น คุณเลือกที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะแต่ถ้าแบบว่าใครนะที่มีแฟนมีครอบครัวมีความสัมพันธ์ อดีต คุณอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจเจอคนรักหักหลังไปเลือกความสัมพันธ์อื่นแล้วปัจจุบันนี้คุณน่าที่จะเลือกที่จะใช้ชีวิตโสดเพียงลำพังแล้วก็ไปโฟกัสในชีวิตการงานการเงินของตัวเองปล่อยให้ปัญหาเหล่านั้นมันจบไปหรือว่ามันเป็นไปตามวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตนะคะสิ่งที่คุณเลือกได้ทำได้ก็คือการโฟกัส การทำมาหากินการสร้างรายได้นะคะแล้วก็ปล่อยให้ วิบากกรรมชะตากรรมชีวิตตรงนั้นมันเป็นไปในรูปแบบของพรหมลิขิตนะคะปล่อยให้ผลกรรมนะเกิดขึ้นกับคนที่เขาคิดนะหักหลังทรยศคุณในเรื่องของความรักนะคะ และป้าข้างบ้านนะคะ หรือว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่แบบว่าไม่รู้จักกับคุณเลยเขามองว่าตัวของคุณเป็นคนขยัน เป็นคนขยันทำมาหากิน เป็นคนเก่งเป็นคนกล้าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเป็นคนที่เคยผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวในอดีตแล้วได้รับโอกาสนะคะดีๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็นะคะมีเป้าหมายในชีวิตนะคะจากที่คุณเคยผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวในชีวิตเนี่ยแล้วคุณก็ลุกขึ้นมาต่อสู้นะเผชิญกับปัญหาวิกฤตต่างๆนะคุณใช้ประสบการณ์เหล่านี้ เป็นการที่แบบสร้างแรงบันดาลใจกำลังใจในการลุกขึ้นสู้ในการสร้างสรรค์ธุรกิจการงานผลงานของคุณนะคะอดีตที่เคยผิดพลาดของคุณเนี่ยทำให้ตัวของคุณนะคะได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้มีการมองเห็นนะคะสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตก็เลยเหมือนกับว่าอาชีพการงานของคุณความเข้มแข็งของคุณจิตใจของคุณเนี่ยมันเข้มแข็งและมัน มีการที่แบบเหมือน นำเอาความรู้ความสามารถต่างๆมาสร้างสรรค์นะคะความมั่นคงในชีวิตได้นะคะมันเกิดมาจากเรื่องราวในอดีตมันเกิดมาจากประสบการณ์ในอดีตนี่แหละที่ทำให้ชีวิตของคุณนะคะ มีความหวังมีความสุขมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานได้ทุกวันนี้และ คนที่คุณรักนะคะมองว่า ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะคุณเป็นอย่างไร คนที่คุณรักมองว่าคุณนะคะน่าที่จะมีความสุขประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงจากความรู้ความสามารถของคุณจากสิ่งที่คุณทำนะคะจากบางคนท่านนะมีความรู้ความสามารถโดดเด่นมีชื่อเสียงโด่งดังจากโซเชียล นะคะ แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีเขาอยู่ตรงนั้น โดยที่เขานะคะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณเลยคุณทำได้คุณประสบความสำเร็จได้ และทำให้คนคนนี้นะคนที่คุณรักเนี่ยเสียอกเสียใจเสียดาย นะที่ทิ้งคุณมานะคะคือเขาคิดว่าตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองและเขายังชื่นชมความเก่งของคุณ นะคะคุณเป็นคนเก่งมากๆนะเก่งโดยที่ไม่มีเขาประสบความสำเร็จโดยที่ไม่มีเขาอยู่เขาเสียดายคุณนะคะและมันก็ไม่สามารถที่จะกลับมาพูดหรือว่ากลับมาแสดงความคิดเห็นหรือว่ากลับมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณได้อีกเลยนี่คือพลังงานนะคะของคนที่คุณรักและเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่รักคุณ นะอาจจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้อง พลังงานของคนที่รักคุณนะคะเขามีการรอคอยว่านะตัวของคุณเนี่ย หลังจากที่มีการนะพักผ่อน หรือว่าอย่างหลังจากที่มีการหยุดทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะหยุดโกรธหยุดโมโหหยุดเครียด หรือว่าไปทำภารกิจการงานของตัวเองจนประสบความสำเร็จแล้วคนคนนี้ ยังมีการนะรอคอยหวังว่าตัวของคุณเมื่อสิ้นสุดภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างร่ำรวยประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะแล้วนะคะเขายังรอคุณอยู่ตรงนั้น เขายังหวังว่าคุณจะติดต่อหรือว่าพูดคุยกับเขา หรือว่าถ้าหากคุณต้องการความช่วยเหลือจากเขา เขานะจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบมาให้กำลังใจคุณ หยิบยื่นนะความสุข หรือว่านะคอยอยู่เคียงข้างคุณนะ คนที่รักคุณเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ เขามีการ ติดตามชีวิตของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์หรือว่าผลงานของคุณอยู่นะ อาจจะเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นแฟน อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนคุณกับเขาเคยรู้จักนะคะ และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าคุณเป็นอย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเหน็ดเหนื่อยลำบากเจอความทุกข์นะ มีภาระที่แบกรับมาเยอะแยะมากมาย แล้วตัวของคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนทำดี เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่นะคะ เครียดแล้วก็กดดันตัวเอง เป็นคนที่เหมือนกับ ผ่านความทุกข์ร้อน ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆมาเยอะแยะมากมาย เป็นคนที่ฆ่าไม่ตุย เป็นคนที่เหมือนกับว่ารักความอิสระเสรีนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ปล่อยวางได้ อโหสิกรรมได้นะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ มีในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่รักครอบครัว ใส่ใจดูแลครอบครัวไม่ทอดทิ้งนะ คนที่อยู่ข้างหลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงมองว่าคุณสมควรที่จะได้รับความสุขและความมั่งคั่งนะคะ นี่คือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองคุณและเฝ้ามองคุณและยังเป็นกำลังใจให้คุณและคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่และหวังว่าตัวของคุณนะคะจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยความรู้ความสามารถด้วยความเก่งความฉลาดของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะพลังงานของคุณดวงชะตาของคุณกด Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ